ดีจ้า ช่องเต็งตอง ชาแนล จ้า วันนี้ท้องฟ้าตอนเย็นๆทำไมเป็นสีแบบนี้ เพราะอะไรจ้ามี ดูจ้าสี แปลกไหมมันเป็นอะไรอ่ะ เออสวย ดูสีเนี่ยสวยอย่างสวยเลยอ่ะ เรามองไม่เห็นพอดีเลยอ่ะ สวยมากแต่ตอนนั้นมีพระจันทร์ข้างบนด้วย
คือสีฟ้าตรงกลาง
เออทำไมเป็นสีฟ้าตรงกลาง แล้วก็ทำไมมันแปลกจัง
น่ายาวไปถึงนู่นเลย
เออ มันเป็นโค้งไปเลยอ่ะ ดูสวย โอ้โห ท้องฟ้าวันนี้สวยมาก ดู โค้งไปตามเลยจ้ะ ตามเส้นเลย โน่น เป็นรอบเลย รอบทิศเลย ใครเห็นท้องฟ้าวันนี้บ้าง วันที่ ยี่สิบเจ็ด เวลาหกโมงสิบนาที ดูท้องฟ้าอีกข้างหนึ่ง แล้วมาดูอีกข้างบน มองข้างบนเป็นเส้นเลย สวยสวยสวย ฟ้าสวยมากวันนี้
แม่ แม่
ฮะท้องฟ้าสวย
ตรงตรงตรงนู้นอ่ะ มันมันจะเป็นสีฟ้าสองแล้วข้างๆก็จะเป็นสีชมพู
เออ นี่ไง นี่ไงแม่ถ่ายอยู่เนี่ย
แต่ข้างๆนี้จะเป็นสีชมพู
เออ
มันเหมือนเป็นไฟส่องเลยอ่ะ
เหมือนเออ เหมือนไฟส่องเลยอ่ะ
สวยอ่ะ
สวยทั้งสองด้านเลย
ตรงนู้นเป็นก้อนเมฆกองกันด้วย
ทั้งทิศตะวัน ทิศตะวันออกไปถึงไอ้ทะลุทิศตะวันตกเลย อันนี้ทิศตะวันตกจ้า ไปโน่นทิศตะวันออก ดูข้างบนฟ้า
เราอยู่ภาคกลางเหรอแม่
จะเป็นเส้น
แม่เราอยู่ภาค
อ้าวนี่ฝั่งนี้เริ่มหายแล้ว ทิศตะวันออกเริ่มหายแล้ว แล้วมานี่ทิศตะวันตก
มันเป็นเหมือนไฟฉายส่องเลยอ่ะ
ก็มันเป็นตั้งแต่นู่นเลยนะนั่นน่ะ
เออ เป็นเหมือนเหมือนแบ่งครึ่งเลยฟ้าเหมือนแบ่งครึ่งเลยอ่ะ
เอามันคือมันคือ
เออ
มันคือบ่เคยเปลี่ยน
เออเพิ่งจะเห็นเนี่ย
มันมันติด
มันฟ้าแบ่งครึ่งเลยอ่ะ ฮะ
เกิดปรากฏการณ์ใหม่
เออเพื่ออะไรอ่ะ
ไป ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน
เพนเคยเห็นฟ้าแบบนี้ไหม เพน
เออ
เอาไปสิ อ่ะรถมารถมาหลบรถก่อนวัยรุ่น
ไร้ผ่านตอนนี้มันยังบ่
เออ แต่ว่าตรงกลางมันมีไล่คางอันนี้อยู่ตรงกลาง ต้องหลบรถ
นู่นน่ะมันสาดมาจากทางนู้นน่ะแม่บ้าน
ฮะ
มันสาดมาจาก
ไหนอ่ะ
ระวังรถ
สีชมพู สีฟ้า ดูครอบๆดู สวย ข้างบนก็เป็น พระจันทร์
แม่ทำไมท่อนนู้นเป็นสีขาวท่อนนี้สีฟ้าแล้วก็ไปใช้สายฝั่งขึ้นมา
นี่อีกฝั่งหนึ่ง
เจ้าตองดูนี่ดูเขาถ่าย
อ่า พระอาทิตย์ ตกดิน แล้วเป็นสีแบบนี้ เออ ปล่อยมนุษย์ก็ปล่อยมนุษย์ต่างดาว <laughs> เอ้ยคลิปนี้แค่นี้ก่อนจ้า พบคลิป หน้าจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะ เต็งตอง ชาแนล